เดี๋ยวใครไม่เจ็บก่อนนะออกก่อนออกก่อน ใครไม่เจ็บออกก่อนครับที่ไม่มีออกก่อนใครไม่เจ็บออกก่อนได้ไหมครับก่อนนะใครไม่เจ็บออกได้ไหมขอทำก่อนเดี๋ยว
มากันเป็นระยะครับ บาดเจ็บบ้าง
พี่ขอขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสื้อใส่เล่นป่ะมีเสื้อใส่เล่นสักตัวไหม
โดนอะไรอะน้อง
พยาบาล โดนตีนนะพี่
ตำรวจเริ่ม ใช้รถแล้วก็คนฮะ สวัสดีครับ ใช้รถและคนแล้ว ดันไปจนไปถึงทางด่วนเพื่อให้กองเชียร์ ทีมท่าเรือได้ กลับบ้านไป ยอด ครับ
ขับรถกลับยังไง ถนนแบบนี้กลับยังไง
ตอนนี้นะครับ ใครที่จอดรถอยู่ฝั่งทะเลสาบนะครับ ใครจอดรถฝั่งทะเลสาบครับเดี๋ยวมารวมกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่พาไปส่งที่รถนะครับ ใครจอดรถทะเลสาบครับ ใครจอดรถทะเลสาบมาที่นี่นะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาไปส่งครับ
ใครมาใครมา หนี โอ้นักบอลกองเชียร์ เอามาหลบอยู่ในห้องเลยนะฮะ ดูครับ ต้องทำอะไรกันแล้วฮะกับแฟนบอล นะ เป็น